ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกบ้านทุกหมองบอนครับพบพ่อกับครูโกกคือเก่านะครับบ่ได้พ้อกันเมื่อวานในเนื่องจากติดภารกิจอีกแล้วครับพี่น้องผมธุระไปมันบ่ว่ากันเนาะครับแต่ว่ายังคิดฮอดคิดถึงพี่น้องป้องไป ทุกหม่องทุกบอนคือเก่าครับพี่น้องผมนะพบพ้อกันคลิปนี้ก็เว้ากันเลยครับ ตามที่ศึกษา ดูคลิปนะบ่ว่าที่เป็นของอาจารย์เฮฟวี่เพื่อนเราไม่ทิ้งกันก็อาจารย์ตุ๊กตุ๊กแฟมิลี่ นะช่องลุงใหญ่หมู่นั่นล่ะนะครับหลายช่องหมองบอนบ่ว่าที่เป็นช่องสาวเล่าเปิดใจก็เบิ่งคือกันครับพี่น้องผมแต่ดูด้วยความบันเทิงนะครับอย่าไปยึดติดครับ เพราะว่า เบิ่งนิสัยหนุ่มใหญ่ฝั่งไทยล่ะครับตามคลิปนี้ครับตามหน้าปกนะ สูงวัยไทยนะครับเขาไปจีบสาวส่ำน้อยลาว มีแต่อยากได้แบบนี้ครับเนี่ยแบบนี้ <coughs> แบบขึ้นปอแบบขึ้นข้างขางคู่โคกนี่แหละครับ มันมันจังไหนล่ะครับ บอกไว้ก่อนเนี่ยอยากได้เกินไว้เจ้าของห่างกันโพดนะครับห่างชั้นมวยคนละรุ่น เออมันซกกันบ่ได้ครับผิดหวังแล้วนี่ระนาดครับพี่น้องผมเออนี่แหละหนุ่มใหญ่ฝั่งไทยอยากได้อย่างที่ละครับนะอยากกินหญ้าอ่อนว่าสำหรับพี่น้องผมนะมันก็เลยเป็นไปบ่ได้ บ่แม่นว่าบ่เป็นบ่แม่นว่าเป็นไปบ่ได้ทั้งเบิดเด้ครับยังมีอีกบางส่วนนะครับ บ่ว่าที่เป็นบ่าวนัดกับน้องมินตันจังซี่นะ สุดท้ายแล้วนี่ สืบทราบมาแล้วนี่ จักไผตัวไผล่ะครับ นะมันบ่ลงรอยกันซื่อๆระหว่างบ่าวนัด กับน้องมินตัน สุดท้ายแล้วทั้งสองคนก็เลิกลากันไปนะ แต่ว่าความเป็นจริงจะคู่ กะ ถามครูโคกนะครับนะว่าอีหยังมันเป็นหยัง ไปโทษ ที่นี่มันต้องไม่เห็นใจครับที่ไปโทษแต่สาวฝั่งลาวก็บ่ได้เลยครับเขาเปิดใจเพื่อความบันเทิงบ้างเพื่อสร้างรายได้นะครับมีผู้รักผู้ใหญ่ ฮักเอ็นดูเมตตาสงสาร หรือมักอยากได้มาเป็นเมียนะครับก็โอนกันไป มีบ่าวใหญ่ฝั่งไทยติดตามขอร้องให้อาจารย์เฮฟวี่เพื่อนเราไม่ทิ้งกัน นะครับพาเข้าไปเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นติดต่อกับสาวลาวไว้แล้ว นะ อายุหกสิบกว่าปีแล้วครับพี่น้องผม อ่าคบกันได้สองเดือนบ่ทั้งโอนทั้งฝากนะ <laughs> พี่น้องผมผลสุดท้ายบัดเข้าไปก็รับบ่ได้ครับหนีไปรับจ้างรับหาเงินเสยบ่ได้มาแยแสสนใจใยดีล่ะครับ อีกหลายคู่คนก็อาจจะเป็นรูปแบบนี้เด้อครับพี่น้องผมฝากเตือนไว้ก่อนนะบ่แม่นว่า <laughs> พี่น้องผมนี่แหละมันอยากได้แตรุ่นแบบนี้นะนี่อ่ามันก็เลยกลายเป็นว่า <laughs> ผิดหวังซ้ำเถ่าครับพี่น้องผมนะบ่าวใหญ่ฝั่งไทยนะนะมันก็เลยเป็นแบบนี้เว้าสู่กันฟังตลกว่า อย่าที่ไปมันอกมันใจนะครับทุกอย่างทุก แนวนะให้มั่นใจเจ้า คือจังไหนล่ะ ไว้ใจทางว่างใจคนมันสิจนใจโตล่ะครับ จริงอยู่ครับจริงอยู่นะครับชายชาตรีหรือจะมีใจเดียวเออ <laughs> พี่น้องผมผู้ชายบ่มีผู้ชายบ่เจ้าชู้ก็คืองูบ่มีพิษแต่ละครับเนอะ <laughs> เออยิงในศักดิ์ศรีของเองว่าเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายไทยพร้อมคิดว่าผู้สาวลาว เขาสิสนอกสนใจแต่ที่ไหนได้นะครับเขาก็ทันสมัยเขาก็มีตัวเลือกมากมายนะครับผู้บ่าวหล่อๆนะครับหน้าตาดีๆอยู่ฝั่งลาวบ่อึดบ่อยากครับนะ ไอ้พวกที่ไปเสพยากับบ่อึดบ่อยากคือกันแต่ผู้ที่พร้อมที่สร้างเนื้อสร้างตัวก็มีครับเป็นครอบเป็นครัวไป นะครับหรือแต่งงแต่งงานกันแล้วก็เป็นห้างย่างห้างล่างไม้นะก็บ่ว่ากันเป็นเรื่องวิถีชีวิตไผมันมักไผมักมัน สิไปโทษแต่สาวลาวก็บ่ได้เพราะว่าบ่าวใหญ่ฝั่งไทยไปเอาผูกใจเขาเองนั่นเด้นะเขาออกมาแล้วไปถามถามเขาก็ตอบรับมาดีดี แต่ว่าแนวที่มันเป็นจริงที่สุดก็คือเขาไปสร้างสัมพันธไมตรีต่อกันให้มันเห็นอกเห็นใจก่อนจะเฝ้าอย่าพึ่งฝากครับเขาไปล่องเที่ยวเบิ่งอันนี้ก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวลาวก็คือกันครับเพิ่มความสุขให้ผู้บ่าวใหญ่ฝั่งไทย ก็ก็คือกันครับในรูปแบบเดียวกันนี่แหละถ้าท่านสนใจท่านมักนะครับ เอฟ ซี ครูโคก นะอยากเข้าไปก็เข้าไปครับพี่น้องผมขอไปเบิ่งวิถีชีวิตความเห็นอกเห็นใจเห็นอาจารย์เฮฟวี่ของผมก็ไปครับอาจารย์ตุกตุก ถ้าเข้าไปดีนะครับ เว้าดีมีมิตรไมตรีที่ดี มันบ่มีประเทศใดก็ที่มาหวงมาหามมาจับมากลุ่มหรอกครับอย่าไปเสือครับพี่น้องผมนะอย่าไปเสือ ครูโคกไปเป็นร้อยเที่ยวแล้วก็บ่เคยถือ กองหลงกองหลอนหรือถือคดีอยู่ทางสปป.ลาวหรอกครับ นะถามว่าเคยเที่ยวบ่เที่ยวครับนะเคยไปผับไปว่าไปผับไปบาร์บ่เคยครับนะ แต่มันสิบ่คือเมืองไทยปานใดเด้ครับพี่น้องผมนะ <laughs> นะไฟแสงสีมันนั่นก็ได้ ก็เคยไปเบิ่งนะเพื่อความบันเทิงแล้วก็มีประสบการณ์ให้ได้รับรู้นะครับว่า วิถีชีวิตมันเป็นแนวใดเอาเข้าไปครับนะเข้าไปแล้วถ้าเฮาดีนำนี่ คนลาวนี่นิสัยแบบเดียวกับคนไทยอีสานครับดี คือคนไทยอีสานสมัยเก่าเด้อครับบ่เป็นคนไทยอีสานสมัยนี้อีสานสมัยนี้ มันเปลี่ยนแปลงไปละครับ หนึ่ง เป็นด้วยหยังก็ อ่า มลพิษ <laughs> มลพิษทางการเมืองเฮ็ดให้คนเห็นแก่เห็นแก่ตัว อ่าแล้วก็รับวิถีชีวิตวัฒนธรรมสังคมทางนอกมานะ แทบที่เป็นแบบเดียวกันเบิดล่ะครับประเทศไทยบ่ว่าที่เป็นภาคใดๆก็ตาม นะความเห็นแก่ตัวแล่นเข้ามาเพราะว่า เศรษฐกิจมันบังคับด้วยครับนะนะมันเป็นทุนนิยมไปนะกลับกลายเป็นนั้นว่า ขาแม่นอีสานสมัยเก่ามาใครมาเรือนชานต้องต้อนรับนะครับหาข้าวหาปลาสู่กันกินไปสปป.ลาวคือกัน นะเห็นได้จากลูกพี่ใหญ่ครูโคกคือท่านสุรัตน์ เพิ่นไปเยี่ยมลุงใหญ่ เยี่ยมโดยบ่ฮู้ตัว ลุงใหญ่มันก็บ่รู้สิหาหยังกินล่ะครับมันมีป่าปนอยู่เพิ่นก็ป่นปลาสู่กินเลยครับนะนั่นล่ะครับ ทั้งๆที่ ตั้งแต่เป็น เอฟ ซี บ่รู้กันไปเยี่ยมไปยามเนี่ยมิตรไมตรีของประเทศไทยของไอ้ของสปป.ลาวมันคล้ายประเทศประเทศไทยภาคอีสานสมัยเดิมนะ เป็นแนวนั้นแหละครับพี่น้องผม นะเดี๋ยวนี้นะ ถ้าเขาไปดีนี่ครับพี่น้องไปหากินคืออาจารย์เฮฟวี่คนส่งข่าวครูโคกวิดีโอข้อหากันมีผู้แสวผู้สาวหน้าจอผู้ได้ครูโคกก็ได้นะ <laughs> อ่าเพิ่นก็บอกว่าคนเว้าต่อหน้า ผู้สาวสปป.ลาวเลยอาจารย์เฮฟวี่เพิ่นบอกว่า ถ้าเขาเขามาดีบ่อาจารย์เอ้ยว่าซั่นจะเป็นเขาเจ้าดีนำนี่ผมบ่ได้ใส่เงินพอบาทเลยนี่ว่าซั่นเขามาเพิ่นก็น้องนุ่งเขาก็ เอ่อหา แกงหน่อไม้หา ป่นกระปูให้กินนี่ล่ะว่าซั่นนะ อย่างนี้แหละครับพี่น้องผม ครับอาจารย์เฮฟวี่เพิ่นก็เว้า เลยเด้ครับต่อหน้าผู้แสผู้สาวนั่นแหละว่า ถ้าเขาไปหาเขาเจ้าเขาเจ้าดีดีผู้โคก็เชื่อแหละครับ นะ เชื่อว่าคนลาวนี่อุปนิสัยดีๆนะ คนลาวเด้ครับบ่แม่นแต่ผู้แสผู้สาวเด้ผู้บ่าวเด็กน้อยผู้เฒ่ามันก็นิสัยดีครับ อ่าเฮาเดินทางไป ห้าทุ่มหกทุ่มนะ ขับรถขับลาไปก็บ่คิดว่าเฮาสิมีศัตรูเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปสร้างศัตรูเลยครับบ่ได้ไปข่มเหงเต็งเต็กบ่ได้ไปคุยโอ้อวดบ่ได้ไปค้ายาเสพติด ทำผิดกฎหมาย เฮาเข้าไป เพื่อเป็นพี่เป็นน้องนะฮะและความรักมันอาจจะมาเองเนี่ยครับพี่น้องผมมาเองโดยเขาเห็นน้ำจิตน้ำใจเห็นหน้าตาเห็นพ่อที่เพิงผ้าใส่ได้ บ่แม่นที่คบกันทางโซเชียลแล้วก็รูปที่ลูกเข้าไปคือ <laughs> อาจารย์เอฟวี เอฟซีเพิ่นพาไปนี่แหละครับ สุดท้ายแล้วก็ต้อง กินแห้วล่ะครับกินแห้วกับผู้สาวที่ติดต่อไป นะแต่ว่าทั้งเฮือนอื่นถ้าเฮาบ่ได้คบหาสมาคมเป็นแสเป็นสาวเป็นบ่าวเป็นแพ้วกัน นะเพิ่นก็ต้อนรับด้วยน้ำใสใจจริงไม่ตีจิตอันดีงามอยู่ครับนะไปกินข้าวกิน อ่าน้ำอยู่เฮือนน้องแหวนน้องลี่นะครับพี่น้องผมนะเรานี่แหละแต่ครูโคกติดใจผู้ใดวะติมันนี่แหละครับผู้เฒ่าไทยก็ไปตั้งแต่อยากแสวงหาตั้งแต่ซ้ำน้อยซ้ำน้อยอายุสิบกว่าปีมันเป็นไปบ่ได้ก็ยังว่า ทำใจเสียเถอะครับนะ ผู้ลางคนก็ โอ้ยอยากย่ออายุได้เด้อยากเป็นบ่าวได้ว่าซั่นเป็นบ่าวเขาก็เบิ่งหน้าตานะมีก็เลยครับว่าหน้าตาเป็นตา ไข่บ่นะบ่แม่นว่าเป็นบ่าวแล้วเขาสิมักเอาโลดเด้นะประเทศใดๆก็เป็นเช่นนี้แหละครับบุพเพสันนิวาสนะจะให้มันเป็นบุพเพอารวาสนะครับเนอะ เป็นมั่วๆเนี่ยนะครับเพราะว่าแสงแดดเข้ามาครูโคกเปิด หน้าต่างเปิดประตูไว้นะครับแสงแดดเข้ามาอดล้นทนฟังเอาก็แล้วกันพี่น้องผมนะ นี่เลยมาสู่กันฟัง บ่าวไทยเข้าไปมิแต่อยากได้แบบนี้แบบนี้ก็ยังว่ามันก็เลยผิดหวังครับเอาให้มันเหมาะสมซะ นะ หาผู้ใดโสดจริงบ่มีเมียมาโดนแล้วอยากไปได้เมียอยู่สปป.ลาวว่าเพิ่นสิซื่อสัตย์ เพิ่นสิฟังความเป็นคนหูผู้ดีพาสั่งสานำพาครอบครัวได้ ก็เอาแม่ห้างแม่ไม้หรือบ่ห้างบ่ไม้ก็ได้อายุ มันต้อง ถ้าบ่าวไทยห้าสิบปีมันก็ต้องเอา ห้าสิบปีขึ้น มันก็ต้องไปเลือกเอาที่อายุสามสิบปีล่ะครับผู้สาวก็ได้กับกับประมาณนี้ แต่ว่าสามสิบปีอยู่สปป.ลาว สิรอดมาเป็นแสเป็นสาวบ่ บ่รอดครับ เพราะว่าสิบสี่ สิบห้าปีนี่ไปแล้วครับไปน้องผู้บ่าวล่ะครับ เออพ่อแม่ขอกันล่ะครับเอออยู่กันบ่รอดกอดกันบ่หุ่ม ป๋าห่างกันก็ไม่เป็นสาวอีกรอบสองผู้ลงคนก็มีลูกติดผู้ลงคนก็บ่ติดแต่ว่าป๋ากันก้อนจังซี่นะเออส่วนใหญ่มันเป็นจังซี่แหละครับพี่น้องผมนะ ที่เว้าสู่ฟังสนอกว่านะให้มันใกล้เคียงกันแน่นะครับมันถึงสิจูนเข้ากันได้ อุปนิสัย ใจคอ นะและก็ลักษณะ ของคู่ชีวิตที่สมเนื้อสมน้ำกันแน่นะถ้ามันห่างกันหลายมันก็ซ้ำเอาลูกมาเลี้ยงไปแล้วครับพี่น้องผม <laughs> สนอกว่า เลยเว้าบ่ได้ มาตัดความหวังพังความฝันของหนุ่มใหญ่ฝั่งไทยผู้อยากกินหญ้าอ่อนดอกเด้อพี่น้องเด้อเออแต่เอาความจริงมาเว้าสู่กันฟัง อยากได้อีหลีก็มีอยู่ครับมีสิทธิ์นะครับสิบห้า สิบหกปีก็มี แต่ว่าสิมีปัญญาไปจีบให้เขามักเจ้าของบ่หนุ่มใหญ่ฝั่งไทยนะครับกล้าเข้าไปกล้าลุยบ่นะ <laughs> สนว่าพี่น้องผม ฮักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเงินทองมีให้แบ่งปันกันใส่ว่าซั่นเพิ่นว่าเอออย่าสิแพงง่ายหลายแบ่งเสาเล่าไปแล้วถือหลอกถือต้มก็อย่าจมน้ำก้นครับนะเพราะว่าผมมาเบิ่งคลิปครูโคกฝากเตือนเด้นะ <laughs> สนว่านะให้ด้วยความเสน่หาด้วยความสงสารความรักความเอ็นดูนะ ให้ไปแล้วมีความสุขอันนั้นบ่ได้เกิดความทุกข์บ่ต้องมาเว้าน้ำก้นนะครับพี่น้องผมที่ให้น้อยให้หลาย นะด้วยความเมตตาเอ็นดูฮักใครฉันญาติพี่น้องนี่ สี่สิบบาทยี่สิบบาทร้อยสองร้อยแสนสองแสน ถ้าให้กันลักษณะนี้บ่มีผู้เว้าคืนบ่มีผู้ไปท่วงคืนบ่มีผู้ไปว่าจังโซนโน่นนั่นนี่นะครับ อ่ามันเป็นจังซั่นครับพี่น้องผมแต่ว่าให้แล้วหวัง ในสิ่งที่มันเป็นไปบ่ได้นั่นเจ็บใจนะครับพี่น้องผมฝากต้อนสำนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ฝากเตือนกันเดี๋ยวความคิดว่าคิดถึงทุกหม่องบอน บ่ว่าที่เป็นน้องพินจากหนองบัวลำภู ดาวเรื่องขอนแก่นครับนะ พี่สุรัตน์ผาโพ ไว้ <coughs> พี่สุรัตน์พี่มานพผาโพ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ต้องว่าเออก็เลยหลายๆหูหลายๆคนนะครับท่านชีวิตการเดินทาง ส่วนท่านขอนแก่นแดนกิมจิวีรศิลป์ <laughs> พันนาง ที่อยู่ เกาหลีใต้นะครับยังได้รับความรักยังได้รับน้ำใจจากสาวลาว น้อง โอ้ยบ่อยากออกสื่อเพิ่นครับปัญหาเพิ่นบ่สมหวังเพิ่นที่ว่ากัน แต่ว่าคู่นี้สงสัยสิรักแท้ครับคบกันมาดน บ่ได้เว้าเรื่องเงินคู่นี่ครับแต่เว้าเรื่องคนเว้าเรื่องหัวใจนะ อยากเป็นสะใภ้ไทยนะคนไทยก็อยากเป็นเขยลาวครับ ความสมหวังหรือความปวดร้าวไปภายภาคหน้ายังบอกบ่ถูกครับเพราะว่าหนุ่มยังทำงานอยู่เกาหลีใต้ครับพี่น้องผมเออสุขสมหวังสวัสดีปีใหม่เด้อหัวหน้าวีรศิลป์เลย ส่วนท่านเอกชัย <laughs> ที่อยู่นอร์เวย์หุ่นกะ กำลังที่เปิดคลิปร้องเพลงนะครับเสียงดีเป็นตาไนฝากความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องอยู่เยอรมันลูกศิษย์ลูกหาอยู่ <laughs> ทั้ง หลายคู่หลายคนครับอิตาลีเนี่ยนะครับกรุงเทพกรุงไทยไปมาหาสู่กันพี่น้องผมเอ้ยบ่ได้ไปมาหาสู่กับเบิ้งหน้าแหล่ๆคู่โคกทาง YouTube นี่แหละนะมีจังไดก็คอมเมนต์มา ทักทายสบายดีกันแน่ก็แล้วกันนะลุงใหญ่ ป้าใหญ่ยังสิให้อยู่ดีมีแห้งเด้อครับเด้อนะ ความเจ็บก็จะได้ความไข้ก็จะมีนะครับเงินทองมีเต็มกระเป๋าอึ้งตึงอึ้งตึงตัวตัวพี่น้องผมเอาคลิปนี้ อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีกินแซ่บอยู่แก็บกินนัวครับสวัสดีครับ